BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก ตอนกอบกู้ดาวโลกตอนที่ 3เอ๋ยทำไมถึงร้อนใจจังครับเจ้านาย
ร้อนใจ นี่นายถามฉันเหรอพลอบ นี่ ก็ดูดิเนี่ย
อะไรฮะอ๋อขอเชิญร่วมงานฉลองวันเทศกาลโลกเอ๊ะมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นเอเลี่ยนชุดเกราะและแบบจำลองหลัก 3R ที่ยิ่งใหญ่
ใช่พลอบBoBoiBoyทำโครงการโลกสันติและบำรุงรักษาโลกที่จริงเขากำลังจัดแสดงวิธีจะปราบเอเลี่ยนนอกโลกอยู่นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับเขาไม่ได้เปิดโปงเราซะหน่อยนี่
โถ่เอ้ยโพลบไม่เข้าใจหรือไงว่าเราต้องรับผิดชอบเพราะเราเป็น Zero Zero Super Evil ถ้ามีเอเลี่ยนทำพลาดก็เหมือนกับเราพลาดไปด้วยนะเพราะว่าถ้ามีใครพลาดก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของเรามันแย่ลงไปเรื่อยๆ
โอ้ย เจ้านายสุดยอดเป็นแรงบันดาลใจจริงๆโอ้ย
พวกเราต้องวางแผนหยุดวันเทศกาลโลกซะแล้วช่วยผองเพื่อนและพี่น้องหนึ่งเดียวของเราคนนี้เอเลี่ยนชุดเกราะ <laughs>
ขอต้อนรับสู่วันเทศกาลโลก
สวัสดี ต้อนรับสู่วันเทศกาลโลก ของโรงเรียนประถมเกาะเรียนติสก้าวเข้ามาทุกคนสำรวจบูธเราได้เลย
ว้าว
นอกจากแสดงการรักโลก เรายังมีสินค้ามากมายหลากหลายภายในบูธของเรา ใช่ ถูกต้อง พวกเรามีสมุดโน้ตรีไซเคิล แก้วกระดาษ แจกันที่ทำจากยาง และกระเป๋ารักโลก ทุกอย่างทำจากวัสดุรีไซเคิลค่ะ
ว้าว ดีมากเลยที่ใช้วัสดุรีไซเคิลแบบนี้
รีไซเคิลนี่มีประโยชน์จริงๆนะเนี่ย
และอย่าลืมแวะไปที่เวที เวลา 10 โมงตรงเพื่อชมการเปิดงานฉลองวันเทศกาลโลก เพื่อรับชมแบบจำลอง 3R ที่สร้างมาจากวัสดุรีไซเคิลที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ว้าว และแขกรับเชิญสุดพิเศษ เอเลี่ยนชุดเกราะ
โอ้ไม่ทำไมต้องเอเลี่ยนชุดเกราะเขาทำร้ายเราไม่ใช่เหรอตอนนั้นเดี๋ยวก็ทำร้ายเราอีกหรอก
ไม่ต้องห่วงค่ะ เอเลี่ยนชุดเกราะน่ะไม่อันตรายอีกต่อไปแล้ว
โอ้โหโถเอ้ยแล้ว BoBoiBoy ล่ะฉันกลัวเวลา BoBoiBoy ไม่อยู่นะ
<laughs> เขาอยู่ค่ะ อย่าห่วงเลยนะคะ Gopal ก็อยู่เหมือนกัน
ไม่สำคัญหรอกเจ้านั่นนะต้อง BoBoiBoy เท่านั้นเราถึงจะรู้สึกปลอดภัย
เฮ้ยพอได้แล้วเด็กว่าไงเราก็ต้องว่าตามเด็กเข้าใจไหม
เฮ้ยดูนั่น
เชิญครับเรามีรางวัลลับรออยู่นะครับ
โอ้โห รางวัลลับเหรอรออะไรอยู่เรารีบไปสิแล้ว
ขอให้สนุกค่ะ แล้วก็อย่าลืม 10 โมงเปิดงานนะคะ
งานเขาดี
นี่ Fang
ฮะ
BoBoiBoy กับ Gopal ล่ะ
เธอก็รู้นี่ เฮ้ย ฉันให้ไปเอาแผ่นพับ แล้วก็หายไปเฉยเลย แผ่นพับจะหมดแล้วด้วยเนี่ย
เฮ้ย ให้ Gopal ไปเนี่ยนะ เขาไปทางไหนอะ
นั่นน่ะไปทางนั้นน่ะ
มาเถอะ ไปตามหาเขากันเลย
ขอบคุณครับป้า อร่อยมากเลย ขอเพิ่มหน่อยครับ
นี่ทำไมเธอไม่ช่วยงานเทศกาลล่ะจ๊ะมากินอยู่ได้
ช่วยนะครับ ลดโลกร้อนด้วยการกินไอศครีมไง เอ๊ะ
มาอยู่นี่เอง ฉันให้นายไปเอาแผ่นพับ แต่นายกลับมากินไอศครีม
นี่ทำไมทำแบบนี้ล่ะ Gopal นายบอกจะช่วย Fang ไม่ใช่เหรอ
ฉันมาซื้อไอศครีมให้ทุกคนไง นี่ Fang ไอศครีมรสแครอท
อะไรนะ
ฮะ
ของโปรด
เหลือทนจริง
เอ๊ะ มาคนเดียวเหรอ แล้ว BoBoiBoy ล่ะ
ฉันถึงอยู่ที่นี่ไง ฉันมาซื้อไอศครีมไปให้เขาอะ
ๆ ฮะ ซื้อไปให้เขา เขาเป็นอะไรกันล่ะ
ฮ่านั่นไงเป็นแบบนั้นตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ๊ะ
มีอะไร BoBoiBoy
เอานี่ อย่าเศร้าไปเลย BoBoiBoy
เถอะนะมีเรื่องอะไร เผื่อว่าเราช่วยได้
คือที่จริง
ที่จริงเขาเศร้าเพราะว่าพ่อแม่เรามา แต่พ่อแม่เขาไม่มา ถึงเขาจะชวนแล้ว เขาก็เลยเศร้าอ่ะ ช่วยไม่ได้นี่นะ อะไรอ่ะ ใช่ไหม BoBoiBoy
พวกเขาไม่มาอีกแล้ว พวกเขายุ่ง
โอ้พ่อแม่ฉันก็ยุ่ง เขาก็ไม่มาเหมือนกัน
นี่อะไรกันเนี่ย ไม่มีความรู้สึกกันได้ยังไงฮะ
พ่อแม่ของนายน่ะทำงานอะไรเหรอ วันหยุดถึงมาหานายไม่ได้ BoBoiBoy
พ่อฉันเป็นนักการทูต แม่เลยต้องไปด้วยนะ
นักการทูตเหรออู้อยู่ไกลมากเลยสิ เขาเลยมาไม่ได้อะ BoBoiBoy
ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงคุณปู่กับออโต้บัตก็มานี่
ปู่กับออโต้บอทเปิดร้านวันนี้ วันหยุดมีลูกค้าเยอะมากเลย
เอ๊ะ ช่างเถอะ BoBoiBoy ไปเดินดูร้านค้าแล้วก็บูธต่างๆกันนะ มันสนุกมากเลย มีเยอะแยะเลยด้วย
จริงด้วย อยากได้อะไรฉันซื้อให้นายเอง
แค่เขาเหรอ <laughs> พ่อฉันก็มาไม่ได้ นี่เป็นวันที่ฉันเศร้าที่สุด
เฮ้ย เราเจอพ่อนายที่งานแล้ว
ไม่นะ พ่อมาทำไมเนี่ย
ชิทำตัวน่าอายจริงๆอ่ะฮะมีข้อความ โอ้ไม่ ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวฉันมานะ
เฮ้ยอย่าหนีนะ แล้วใครจะแจกแผ่นพับล่ะ
นายทำได้นะ คือฉันมีเรื่องต้องทำอ่ะ
กะแล้วเชียวขี้เกียจจริง ฉันต้องทำคนเดียวอยู่เรื่อยเลย
โอเคไปเถอะ เอ๊ะ ถ้าทุกคนมาหาฉันแล้ว งั้นใครดูแลงานเทศกาลล่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาหรอก ฉันให้อีวานช่วยดูให้แล้ว
อีวานเหรอ
ไง
ไม่สนใจอ่ะ
เขาพูดอะไรอ่ะไม่เห็นพูด
ไง
โอ้ว้าวมาสคอตโลกขอเซลฟี่ด้วยนะ
ไม่ได้หรอก
โอ้โอ้ปฏิเสธความยุติธรรมแบบนี้ได้ยังไง
เธอหน้าเจ้านายเราใส่ชุดมัสคอตอยู่นะต้องทำตัวสุภาพเดี๋ยวก็โดนจับได้พอดี อย่าห้าวนักสิเจ้านาย
ก็ได้ก็ได้งั้นก็ได้
เออ
สุขสันต์วันโลกเชิญถ่ายรูปได้หรือจะถ่ายเซลฟี่ก็ได้นะครับว่าไงครับ
เออ เออเออฮ่าฮ่ามันต้องทำตัวอย่างนี้สิจ๊ะถึงจะถูกเซลฟี่
ขอบคุณครับขอบคุณที่ถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับบาย
ยะ
นี่แน่นี่
อ๋อเย่
ต้องอย่างนั้น
ตีเลยตีอีก
หวัดดีทุกคน
ว้าวอะไรเนี่ย
อ๋อนี่ก็คือโมเดลที่ทิ้งขยะนะ
โอ้ว้าววิ่งได้ด้วยงี้ อีเหม็นจังเลย มลพิษทางอากาศน่ะ
ใช่ ไม่ใช่แค่อากาศนะแต่ว่ามีมลพิษทางน้ำด้วย
โอ้ไม่ปลาในน้ำตายหมดเลย
อีน้ำเน่าเสียอันตรายกับสิ่งมีชีวิต
นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องลดขยะยังไงเล่าเพราะยิ่งใช้มากก็ต้องใช้ที่ทิ้งขยะมากขึ้นด้วย
ถ้างั้นมลพิษก็จะมากขึ้นอีก
ถ้าอย่างนั้นต้องลดขยะยังไงเหรอครับผู้คนทิ้งขยะกันทุกวันเลย
โอ้นั่นมันง่ายมากเลยนะเราต้องแยกขยะทิ้งขยะที่ไม่ใช้แล้วในถังขยะแล้วจากนั้นก็ทิ้งขยะรีไซเคิลข้างถังขยะเป็นไงง่ายไหมล่ะ
อ๋อแบบนี้แปลว่าพวกขยะที่ใช้ต่อไม่ได้จะถูกนำไปทิ้งในที่ทิ้งของมัน
โอ้และขยะที่เหลือก็จะถูกส่งต่อเพื่อเอาไปรีไซเคิล
ถูกต้องจากนั้นขยะก็จะถูกลดและขยะมากมายจะนำไปรีไซเคิล
โอ้
วิธีนี้ช่วยโลกได้มากเลยนะไม่ใช่แค่หยุดยั้งเอเลี่ยน
ฮ่าได้ยินไหมบอย
<laughs> สุดยอด
สุขสันต์วันโลกทุกท่านบายครับคุณ พอแล้วครับหมดเวลาถ่ายรูปแล้วนะครับ
พวกเราถึงแล้วเจ้านาย
เอ๊ะพวกนายมาทำอะไรกัน
ไม่ต้องกลัวเรามาช่วยนายเอเลี่ยนชุดเกราะพร้อมเตรียมตัวล่อความสนใจ
รับทราบครับผม
โอ้ มีหลายวิธีที่ช่วยโลกได้
นั่นสิ ที่ผ่านมาเราไม่แยกขยะเลยต้องรีไซเคิลยากมากแน่ๆ เพราะมีของที่ปนกับของที่รีไซเคิลได้อะ
แย่มาก นั่นไม่ดีเลยนะ
รู้ไหมว่าถ้าฝึกแยกขยะ เราจะลดการใช้ทรัพยากรของโลกลงได้
ถูกต้อง อย่างเช่นว่า ถ้าเกิดเราลดหนังสือพิมพ์หรือนิตยสาร ก็จะทำให้ตัดต้นไม้น้อยลงด้วยนะ
พลาสติกรีไซเคิลและยางจะลดการเผาไหม้ที่เกิดแก๊สพิษได้ เป็นการช่วยธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต
ถ้าแบบนี้จะลดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ด้วย
อะไรนะเหมือนกับโรงเรียนเราอะเหรอ
ไม่ใช่นะ แบบนี้ต่างหาก ปรากฏการณ์เรือนกระจกน่ะเกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ และไนโตรเจนไดออกไซด์มีเยอะกว่าปกตินะ
โอ้ มันคือแก๊สพิษงั้นเหรอ
ใช่ มันอันตรายมากๆ แก๊สพวกนี้ทำให้โลกลดความร้อนได้น้อยลง อากาศจะร้อนขึ้นและระบายออกไปไม่ได้นะ
และยิ่งกว่านั้นจะระบายความร้อนที่ได้รับมาจากดวงอาทิตย์ไม่ได้ด้วย ซึ่งในขณะนี้ก็มีแก๊สในอากาศมากขึ้น และมันก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตามมาด้วยล่ะ
ใช่ และถ้าโลกร้อนขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกก็จะละลาย และระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นจนท่วมพวกเราทั้งหมด เข้าใจไหม เอ๊ะ
อร่อยจัง
อะไรของนายเราอธิบายอยู่นะ
ประกาศครับประกาศ เราขอเชิญ BoBoiBoy และเพื่อนที่เวทีด้วยครับ
เอ๊ะ 10 โมงแล้วเหรอ มาเถอะพวกเรา
เร็วเข้า
ใช่ ต่อไปถึงเวลาเปิดงานวันเทศกาลโลกเชิญพบกับแบบจำลองโลกที่สร้างจากวัสดุรีไซเคิล
ว้าว
นี่คือผลจากการทุ่มเทสร้างสรรค์ของนักเรียนแห่งความยุติธรรมพูดได้ว่าทำจากวัสดุรีไซเคิล 100% ปรบมือด้วยครับ
โอ้มันหนักไหมเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคุณลุง แบบจำลองน่ะน้ำหนักเบามาก ใช้กระดาษรีไซเคิล พลาสติก และกระป๋องอลูมิเนียมฮะ
และอีกสักครู่ เชิญพบกับเอเลี่ยนชุดโกร
1 2 3 1
เอ๊ะไหนอ่ะมันหายไปไหนแล้ว
ฉันว่ามันคงจะหนีไปอ่ะ
ไม่นะ แย่มากเลยนะ
ถ้ามาโจมตีล่ะ
เอาเลยลบ
พร้อมแล้วครับเติมแบบจำลองด้วยเหล็กและปูนแล้ว
<laughs>
แตก
โอ้ย
เอ๊ะนั่นมันอดูดูกับพร้อมนี่
เงอะอุ้ยเอ้า ไง มาสคอตเนี่ยร้อนจังเลย
โอ้ยไม่เอาหน้าพวก เอาไงกันต่อดีอะ
เอ๊ะ กล้าดียังไงพาเอเลี่ยนชุดเกราะหนีไปนะ
โอ้ไม่ทำไงดีเจ้านาย
อย่าห่วงเลยพลอบใช้แผน B เอเลี่ยนชุดเกราะเตรียมโจมตีสั่งสอน BoBoiBoy ซะ
โอ้ สั่งสอน BoBoiBoy เหรอต้องขอโทษทีนะทำไม่ได้หรอกพวก
ทำไมล่ะ
<laughs> สัญญาที่สู้กับ BoBoiBoy นะหมดไปเมื่อวานแล้วพวก
มีงี้ด้วย
นี่นายเป็นวายร้ายแบบฟรีแลนซ์เหรอ
ก็แค่งานนะพวกฉันรับงานและโจมตีเพราะได้เงินนะถ้าสัญญาหมดงานฉันก็เสร็จพวกแค่นี้เลย
มีอย่างนี้ด้วยดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกแล้วต้องกลับมาใช้แผน A ยิงเลยพร้อม
โอ้โอเคเหรอ
ก่อนเร็ว
ยิงแพนด้าช่วยทุกคนเร็ว
โอเค
เร็วครับเจ้านายเราต้องหนีแล้วนะ
<laughs> สุขสันต์วันโลกทุกคนไว้เจอกันใหม่บาย
ฮะอย่าฝันเลยจงเปลี่ยน
เบา
ฮะ
เปลี่ยนเป็นอะไรนุ่มๆ
จงเปลี่ยนเป็นคุกกี้ของแฮนนา ไม่นะแข็งกว่าเดิมอีก
บายบายพายุอัศนี อัศนีพิฆาต เอ้ย มันแข็งเกินไป
ถ้าแยกขยะจะช่วยโลกได้จริงเหรอ
แน่นอนครับไม่งั้นในวันหนึ่งจะเกิดปัญหาแน่
วันหนึ่งเนี่ยมันวันไหนแล้วมันเกิดปัญหาอะไรต่อฉันทิ้งแหวกหน่อย เจ็บเจ็บโอ้ยบันตะแต่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าโอ้โห
เคลื่อนที่สายฟ้าแลบ
ช่วยด้วย
ปัทภีปัทภีคุ้มภัย ฮะ ไม่ไหวผมหยุดบอลยักษ์ไม่ได้ หลบไป พลังแรงโน้มถ่วง หมัดพิฆาตย่า
เย้เก่งมากเฮนนา เอ๊ะนี่มันคุกกี้ของเฮนนาทุกคนหนีเร็ว หาที่หลบเร็ว
อันตรายกว่าเดิมอีก
<laughs> สุดยอด
ทุกอย่างคงสงบแล้วนะ
โอ้โชคดีที่พวกเธอหยุดแบบจำลองไว้ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราแบนแต่แน่
แต่ว่าเจ้าเอเลี่ยนชุดเกราะนั่นหนีไปได้
ไม่เป็นไรใจเย็นนะ BoBoiBoy ทุกคนปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนนะดูฉันนี่สิ
<laughs> ขอโทษนะครับ
BoBoiBoy
เอ๊ะปู่มาเหรอ
แน่นอนสิ ปู่มาดูสิ่งที่หลานตั้งใจทำในงานนี้ไง เอ๊ะแต่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ขอบคุณมากครับที่มาผมรู้ว่าปู่ยุ่ง
<laughs> อย่าห่วงเลยอ่ะอันนี้ที่ปู่มาสายเพราะปู่รอนี่อยู่
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
โปสการ์ดจากพ่อแม่ของ BoBoiBoy น่ะ
ว้าวจากไหนครับ
ไม่รู้สินะจะรู้ได้ยังไง BoBoiBoy มาเถอะหลานมาทำความสะอาดงานกันไป
ได้เลย
เฮ้ยเห็นแฟงมาหายไปตั้งนานแล้ว
จริงด้วยไปไหนนะ
เฮ้ยคอยดูเถอะ
ว้าวขอบคุณมากขอบคุณไม่เห็นต้องลำบากสร้างกระสวยเลย
ยินดีที่ได้ช่วยเป็นวายร้ายก็ต้องช่วยวายร้ายด้วยกันสิ
แต่ว่าทำแบบนี้เราไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ
เถอะหน้าพลบเราจะไม่เพิกเฉยต่อวายร้ายคนอื่นเพราะพวกเราเป็น Zero Zero Super Evil เราต้องรับผิดชอบเข้าใจไหม
ว้าววายร้ายที่โลกนี่ดีจังเลยฉันจะรายงาน
รายงาน
เหรอ
ใช่แล้ว ที่จริงแล้วที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะเก็บข้อมูลและสำรวจ BoBoiBoy ปฏิเสธไม่ได้ว่าภารกิจสำเร็จแล้วเจ้านายฉันต้องให้รางวัลอย่างงาม
อ้าวแล้วใครคือเจ้านายนายอ่ะ
เฮ้ยเป็นความลับพวก
โอ้บอกเธอนะเราอุตส่าห์ช่วยนายนะบอกนิดนึง
นายพูดถูกนะก็ได้ฉันว่านายรู้จักเขา เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เอโจโจ
เอโจโจ
เอาละพวกฉันต้องไปแล้วเดี๋ยวมันจะสาย ขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันลาก่อน ลาก่อน
เอโจโจเอโจโจกำลังมา
โอเคได้ยินชัดเจนแล้วผมจะเตรียมตัว